ทริปนี้โลกต้องจำสี่ตัวเจ้แห่งความ fierce รถไม่หยุดไปให้สุดไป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  มงคลเมเจอร์และไลออนเกตพาแหกวีรกรรมความฮาในทริปโคตรรั่วโคตรรถแห่งปี JoyRide แก๊งตัวเจ้เฟียสกีข้ามโลก
A grand adventure to find your birth mother.
ทริปสุดวายป่วงของสี่สาวเอเชียนอเมริกันกับการออกเดินทางไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดของเพื่อนสาวในกลุ่ม
Beijing, baby!
แต่ระดับเนี้ยจะธรรมดาไม่ได้ มันต้องรั่วให้แตกแตน fierce กีกันให้แหกไปข้าง แต่ก่อนจะไปฮาคอหลุด งานนี้ต้องขอเมาส์ถึง สี่ ตัวเจ้ แก๊งเพื่อน love ที่จะทำให้ทริปนี้มีแต่คำว่าฉ่ำ
I don't belong anywhere.
ออเดรรับบทโดยซูเปอร์สตาร์สาย strong แอชลีย์ พัคจาก Emily in Paris ทนายสาวสุดมั่น เก่งสุด สวยฉ่ำสุดในกลุ่ม ผู้มีปมในอดีตเพราะถูกคนขาวรับอุปการะมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งทำให้ชีเริ่มอยากรู้ว่าใครกันแน่คือแม่ผู้ให้กำเนิด
She blew Nick and Joe Jonas.
Not Kevin? Not impressed.
โลโล รับบทโดยเชอร์รี่โคล่า นักแสดงสาวน่าจับตามอง ผู้เคยพากย์เสียงแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Turning Red รอบนี้ขอปรับลุคสุดขั้วมาเป็นเพื่อนซี้โคตรแกงของออเดร งานไม่ยุ่ง มุ่งแต่เรื่องสัปดน ถึงจะแกงเพื่อนยังไง แต่ก็รักเพื่อนเกินต้าน ที่สำคัญยังเป็นคนที่จริงจังในเรื่อง อุบัติอุบะเป็นที่สุด
Twist it! It's not a puppet, it's my asshole!
เคท รับบทโดยสเตฟานีซู ต่อยอดความปังจากการได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ปีล่าสุด จากจักรวาลซือเจ Everything Everywhere All at Once เพื่อน love สมัยมหาลัยของออเดร ที่กลับมาชุบตัวกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ดังที่จีน บอกเลยว่านางคนนี้พกทีเด็ดความปั่นแบบฉ่ำเต็มกราฟแน่นอน
Lisa, two.
Dead Eye รับบทโดยซาบิน่าวู การมาของเธอในเรื่องนี้ ถือเป็นการพลิกชีวิตจากนักเขียนบทสู่สตาร์ตลกในหนังเรื่องแรกในชีวิต ในบทบาทตัวแม่ด้านเคป๊อป การมาร่วมจอยทริปในครั้งนี้จะทำให้ทีมตัวเจ๊กรี๊ดสะบัดขึ้นไปอีก confirm ว่าเรื่องนี้ fierce กีสมชื่อเพราะได้อเดลลิม ผู้เคยเขียนบท Crazy Rich Asian มารับหน้าที่เป็นผู้กำกับ และการันตีความปังด้วยคะแนนเปิดตัวใน Rotten Tomato แบบแซ่บๆ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าฉ่ำเกิน
I don't believe these girls are singers.
Girls, show them.
มาร่วมฮาแตกแตนกับภาพยนตร์คอมเมดี้เฟียสกีแห่งปี ตัวแม่ดูแล้วเลิศตัวเจ้ดูแล้วปัง JoyRide แก๊งตัวเจ้เฟียสกีข้ามโลก หก กรกฎาคมนี้